พี่ฝน
หา
ปรึกษาอะไรหน่อยดีพี่
ครับ
ผมปรึกษาอะไรหน่อยพี่
มาเลยน้อง
พอดีว่ามีคนเขาแบบว่า direct direct มาพี่มีคนเขา direct มาเขาบอกว่าเขาอยากได้คลิปเต้นของน้องอะพี่
ฮะ อะแล้วทำไมอ่ะ
แล้วแล้วแล้วผมก็ถามว่าคลิปเต้นพี่เอาไปทำอะไรเขาบอกว่าเขาจะเอามาตำเล่นๆตำเล่นๆคืออะไรวะพี่ผมอันนี้แบบผมผมไม่รู้เลยพี่ อันนี้
ส้มตำหรือเปล่าส้มตำหรือเปล่าเขาจะเอาไปแบบดูตอนส้มตำหรือเปล่า
อ๋อเขาหิว หมายถึงว่ากินส้มตำไปด้วยแล้วก็ดูคลิปผมเต้นไปด้วยอะเหรอพี่
ใช่ลูกบ้านอาจจะเหมือนมะละกอก็ได้
อ๋ อ อ๋อผมเพิ่งรู้นะครับเนี่ยว่ากินส้มตำต้องดูคลิปเต้นด้วยอ่ะ
อืม
โอ้
จริงกิฟเท่าไหร่กิฟละสองหมื่นรับไป
งง ไม่ไม่ผมเรียกเขาไปแสนห้าเขาเงียบเลยพี่
เดี๋ยวเต้นให้บอกเขาไป <laughs>
เขาบอกว่า
กูเปิด YouTube ดีกว่าไอเวนแสนห้าเนี่ย
เขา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 เงียบเลยพี่ผมก็งงพี่ไม่ไม่ก็ผมไม่ค่อยเต้นไงพี่มันเป็น
โอ้มึงกะรวยเลยดิ
มันใช่พี่
มึงกะเต้นเปลี่ยนชีวิตเลยดิแสนห้าเนี่ย
ใช่พี่เอ้าช่วง